สวัสดีครับแฟนๆลูกหนังฝังมุกทุกคนนะจ๊ะและนี่คือรายการคุยฝังมุกนั่นเองนะกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราพี่บีแหลมสิงห์สยามพงษ์พลมาสวัสดีครับพี่บี
สวัสดีครับ
และทีนี้พอเรียนจบเรียนอะไรเสร็จปั๊บรู้แล้วว่าชอบฟุตบอลรู้แล้วว่าเรารักลิเวอร์พูลเข้ามาทำงานในวงการฟุตบอลวงการสื่อได้ยังไงพี่
ตอนนั้นเรียนอยู่ปีสามเพื่อนเนี่ยคนหนึ่งเพื่อนสนิทตอนสมัยเรียนตอนนี้เป็นหนึ่งในทีมงานข่าวที่น่าภูมิใจของไทยรัฐคือชื่อคุณออสไพโรจน์
พี่ออส
ฉลกคงถาวรไอออสเนี่ยมันไปฝึกงานสยามรัฐออสก็ไปตอนปีสองบอกว่าเนี่ยพี่ที่ฝึกกีฬาเนี่ยนิสัยดีเฮ้ยมึงลองไปดูดิเพราะว่าจะได้ฝึกวิทยายุทธก่อนก็คือพอออสมาบอกปุ๊บเนี่ยก็ไปในปีสามเก้าก็ไปเจอพี่ตีคุณปรีชาภูริวัฒนากิจ
พี่ตีสยามรัฐเนี่ยนะที่พี่บีพี่สมชายอะไรยังแซวกันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ ใช่นี่คืออาจารย์ของพวกผมเลยนะพี่ตีเจอวันแรกวันนี้พี่ตีเหมือนจริงเหมือนเดิมแก่ยังไงก็แก่อย่างนั้น
อ๋อ แกซ้อมแก่ไว้แก่ตัวมาแกได้ไม่เขิน
สุดมากแต่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือพี่ตีเนี่ยฉลาดในการสอนสอนแบบไม่สอนพี่ตีพูดอยู่คำหนึ่งก็คือว่าปีหน้าจะมาอีกไหมก็คือฝึกจริงมาไหมบอกมาครับพี่โอเคถ้ามานะเดี๋ยวมีอะไรให้ทำอีกเจ็ดวันวันแรกผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้นะเจ๊ดำนะพี่ตียื่นเบอร์โทรศัพท์มาคนหนึ่งบอกว่าคนเนี้ยคือคุณศักดารัตนสุบรรณยังขนลุกถึงวันนี้ว่าทำไมครับ
อ่าอ่า อ่า
โทรไปถามว่าต๋องเป็นยังไงบ้างคือให้เราโทรสัมภาษณ์คนที่เราเห็นอยู่ในจอมาโดยตลอดอ่ะ
แล้วเด็กอายุยี่สิบ
ไม่ถึงด้วยอ่ะประมาณ
ปีสามอ่ะโอ้โห
ต้องคุยกับปรมาจารย์น่ะ
เฮ้ยแล้วถามเรื่องราวของพี่ต๋องศิษย์ฉ่อยยุคนั้นนี่คือพี่ต๋องนี่คือเทียบกับเมสซี่เจได้เลยนะหนักกว่าด้วยเพราะนั้นระดับโลกแล้วนะ
โอ้ต๋อง หนักหนัก ถ้าเป็นดาราคือพี่ต๋องคือณเดชน์อ่ะเพราะคิวเยอะมากก็โทรศัพท์ลงผิวอะไร
ใช่ใช่ คนละคิว คิวสนุก โอ้เผลอไม่ได้เลย
ดีมาก พอโทรปุ๊บแล้วพี่ตีก็บอกว่าเขียนออกมาซึ่งเราไม่เคยเขียนเลยเจ๊ดำเราเขียนบอลบอกพี่ตีผมไม่สามารถทำได้หรอกครับเพราะผมไม่เคยเขียน
อ่า
ก็บอกว่าเองออกจากท้องแม่มันขี่จักรยานเป็นเลยวะ
ดีแล้วเราไม่ตอบว่าขี่จักรยานออกมาจากท้องแม่เลยเป็นเรื่องเลยทีนี้
เอา กาจะตอบเหมือนกัน ทีนี้วันต่อมาได้สัมภาษณ์คุณทรงชัยรัตนสมบัติ
อู้ยมวยอีก
โอ้แต่ละคนดูนะเจ๊ดำฟังดีๆนะจะไล่แบบนี้เลยนะ
อ่า
วันต่อมาโทรสัมภาษณ์คุณวรวีมกุลดี
สามวันนี้คุณจัดไปสามวงการแบบ
สามวงการแบบ
แบบ ตัวพ่อเลยนะ
วันที่สี่โค้ชแฝดวงการวิ่งแฝด
โค้ชใหญ่คนเล็กใช่ไหม
อ่าใช่โค้ชใหญ่คนเล็กเจ็ดวันนะเจ๊ดำจะว่าไม่ซ้ำเลยดูดิ
ใช่ไหมฮะ โอ้โหสนุกมวยฟุตบอลกรีฑา
สนุกมวยบอล กีฬาคนสุดท้ายที่พี่ตีเนี่ยให้โทรก็คือพลตรีจารึกอารีราชการะ
อู้
ดูแต่ละคนสิภาพ
โอลิมปิก
เป็นเจ็ดวันที่ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเราก้าวไปอีก
คุณเกษียณได้เลยนะเจ็ดวัน
เออ พี่ตีบอกว่าปีหน้าต้องฝึกกูนะไม่มามันโดนแน่ตามเตะบ้านเลยเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะเหมือนให้โปรโมชั่นก่อนว่าถ้ามึงอยู่กับพี่อ่ะการทำงานของมึงพัฒนาก้าวกระโดดแน่นอน
รู้สึกแบบโอ้ ใช่ก่อนที่จะไปเรียนปีสี่จริงพี่ตีก็บอกว่าแกพูดเหมือนกับแบบว่าเป็นพวกปรมาจารย์ตักมองอใบนะแกบอกว่าถ้าจะยิ่งใหญ่นะในยุทธจักรเนี่ยเองจะรู้จักบอลอย่างเดียวไม่ได้
คือถ้าคุณอยากเป็นตัวจริงในวงการสื่อเนี่ยคุณจะมาสื่อฟุตบอลนี้ไม่ได้ต้อง
ใช่
สื่อกีฬา
ใช่คือเราชอบดูบาสเกตบอลอยู่แล้วก็เลยพัฒนาเป็นอเมริกันฟุตบอลด้วยไปกันใหญ่เลยทีนี้ทีนี้หนักพอกลับมาอีกทีหนึ่งปีก็ได้ฝึกงานกับพี่ตีแล้วพี่ตีบอก
ไปอเมริกันเกมแล้วอเมริกันเกมแล้วทีนี้
ดีมากเราเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวพอฝึกงานเสร็จฟุตบอลโลกเก้าสิบแปดมันมาพอดี
อ่า ฟรองเก้าแปด
ช่วงมีนาถึงเมษามันจะว่างหนังสือพิมพ์สยามรัฐเขาก็เพิ่มเป็นสองกรอบถ้าสามกรอบนี่นะอย่างอร่อยเลยนะ
อืมดีนะมีกระเพาะปลามีเดี๋ยวก่อน
ดีมาก
นั่นมันย
เขาก็เลยบอกว่าก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยจะจ้างสองเดือนทำพิเศษฟุตบอลโลกไปเลยโอ้มันยิ่งกว่าความฝันเจ๊ดำคือกำลังจะจบแล้วได้ทำฟุตบอลโลกอ่ะเชื่อไหมว่าวันนั้นเนี่ยด้วยความแบบบ้าคลั่งดีใจแม่งวิ่งฉลองรอบสนามหลวง
ำวิ่งแบบ
วิ่งแบบ
ฟรีดอมมาก
เออวิ่งวิ่งใช่คำนี้ถูกเลยวิ่งแบบ freedom มันวิ่งแบบว่าเฮ้ยแม่งอะไรวะคือชีวิตอะไรของกูเนี่ย
เออ
แล้วระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยพอหันไปมองคนอื่นปุ๊บเฮ้ยเขาชุดนักกีฬาวิ่ง
เออแล้วภาพตัดมาที่กู
เสื้อแขนยาวกางเกงยีนดำรองเท้าด็อกเตอร์สุเมธ
ด็อกเตอร์มาร์ติน โอ้โหจะมาล้างหน้าเลยเหรอ
กูวิ่งทำไมวะเหนื่อยตอนนั้นนอนโรงพิมพ์เลยเพราะว่าสองเดือนตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องขอตังค์แม่พูดง่ายๆเพื่อที่จะไม่ให้เสียตังค่ารถนู่นนั่นนี่
จ้ะ ก็ save ไปแล้วก็ทำงานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย
นอน ใช่ครับเพราะว่าสองกรอบกว่าจะเลิกตีห้าก็จะนอนโรงพิมพ์กับพี่คมสันสีทองหรือเพื่อพี่เอ็มฮอสกอร์นี่แหละทุกวันเนี้ย
อ๋อ โอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโกเหรียญคุณกิตตนวพันธ์วชิระบ้านกลางเป็นคนดูแลอีกทีหนึ่งพี่เหรียญนี่ก็จะกลับบ้านเมื่อบอลจะจบแล้วก็จะทิ้งสมบัติเอาไว้ให้หกขวด
อืมอืมก็คงเป็นยาคูแหละเสียงเปิดยาคูยังไงเสียงยังไงนะ
เชีย ทีนี้พอมันจบฟุตบอลโลกยุ่งเลย
เออ
มันไม่มีงานแล้วเจ๊ดำอย่าลืมช่วงนั้นน่ะต้มยำกุ้งนะ
เออว่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ช้างกูอยู่ไหนนะไม่ใช่นะ
ไม่เออไม่เออ ไม่ ไม่กานะ
วิกฤตวิกฤตต้มยำกุ้ง
เออวิกฤตมากโหลำบากแล้วเราก็คิดแบบยังไงดีก็เลยจังหวะพอดีที่แนวหน้าเนี่ยมีคนออกคนหนึ่งเขาก็ประกาศรับตอนนั้นเนี่ยมันมีคนมาลองอยู่หกคนที่เนี่ยด้วยความน่ารักพี่เหรียญขับรถมาส่งถึงแนวหน้าเลยนะ
โอ้โหแปลว่าคุณนี่ผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมากเลยนะพี่ตีก็หาหาช่องให้พี่เหรียญยังมาส่งอีกนะ
แบบ น่ารักมากใช่ ใช่ มาส่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอาให้ได้นะเว้ยถ้าเกิดเขาจะให้มันเขียนอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็ให้เทสก็คือเขียนเรื่องสกู๊ปและสัมภาษณ์ซึ่งมันนึกถึงเจ๊ดำนึกถึงว่าสิบนาทีที่แล้วเราคุยกันที่พี่ตีอ่ะเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้เราโทรอ่ะ
อ๋อ เจ็ดวันเจ็ดคน
โอ้นั่นแหละมันได้เปรียบคนอื่นแบบสิ้นเชิงนะผมกล้าพูดได้เลยนะ
อืม อืมอืมอืมจริงจริงจริง
อ๋อคือตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เอเชียนเกมอ่าปรากฏว่าก็ได้สัมภาษณ์พี่โก้คนอื่นผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าทีมชาติไทยซ้อมที่ไหนไงเพราะว่าผมฝึกงานที่นั่นมาแบบเข้มข้นมากก็ไปเลยผมไม่โทรเพราะไปเจอกันเนี่ยมันคุยกันง่าย
อ๋อ อ่าอ่า อ่าถูกต้องเฮ้ยผมมาถึงแล้วพี่ขอสักสิบนาทีนะ
ใช่ไหม ใช่เขียนทั้งข่าวแล้วก็สกู๊ปแต่มันต้องรอเจ๊ดำ
อืม
แล้วเราเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักรอนะผมเป็นคนรู้จักรอแต่ว่าเราก็ต้องเดินต่อไปเพราะว่าเราสงสารแม่สงสารพ่อไม่อยากจะขอยืมตังค์
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อ่าไปนี่เลยซื้อสื่อนี่สมัครงานมา
อ่าสมัยก่อนมันเป็นหนังสือฉบับกาโอ้โห
ต้นใหญ่เลย
โคตรเก่า
เปิดมาดูเฮ้ย supervisor แม่งเป็นอะไรกับซุปหน่อไม้วะ ชนกูแน่
กูชอบอยู่แล้วด้วย
เขาเขียนล่างว่ามีการทำนิตยสารซึ่งถนัดมากเขาเรียนมา
เราชอบอยู่แล้วสายสื่อด้วยอ่าอ่า
อ่า ก็เลยไปปรากฏว่าให้ไปขายของ
supervisor เนี่ยนะ
ใช่เราคิดเป็นซุปไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงต้มซุป
อันนี้อันนี้
ยังไงวะ
super sales หรือเปล่าวะเนี่ย
เออ ปรากฏว่าก็มีการสอบสอบสามสิบข้อยังจำได้เลยผมแกล้งทำผิดข้อหนึ่งนะเจ๊ดำเพราะว่าผมทำงานที่นี่ไม่ได้เราไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ
จะได้ไม่ต้องเต็ม ไม่มันแล้วแต่อาชีพนะแต่ว่ามันไม่ใช่ทางเรา
คนอาชีพนะแต่ว่าผมไม่ปรากฏว่าเขาบอกว่ายินดีด้วยว่าได้คะแนนเยอะแล้วทางบริษัทเนี่ยจะติดต่อกลับไปโอ้โหเจ๊ดำเชื่อแบบว่าที่แอดร้องว่าย่ำจนเท้าเป็นตุ่มตาปลาผมรู้จักเลยวันนั้นมันเหนื่อยขนาดนั้นเลย
อ่า เออเออเออ
แล้วก็โดนหมาไล่โดนคนไล่
แต่ก่อนนี่มันต้องเดินเคาะบ้านนะ
ไปเดินขายตรงนี้ได้ผมขายของได้วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพนักงานคนแรกที่ขายได้มากที่สุดในการมาวันแรกและสองคุณเป็น record ของการทำข้อสอบสามสิบข้อเขาบอกสูงสุดที่เคยทำไว้ยี่สิบหกก็คือเขาเอง
แล้วประเด็นคือกูสาห์ทำทำผิดไปข้อหนึ่งแล้วนี่
กูทำผิดจงใจเลยทำผิดพอเช้ามากริ๊งฮัลโหล
<laughs>
แม่บอกว่าอ๋อมันได้งานแล้วค่ะเปล่าหรอก
อ๋อนี่คือรู้กับแม่
รู้บอกแม่ไว้เลย
อ๋อแต่แม่น่ารักอ่ะเขาก็รู้นะว่าเราอยากทำอะไรเพราะนั้นเขาก็ไม่ขัดเออ
ใช่ แล้วก็เน่าอยู่บ้านประมาณสักสี่ห้าวันต่อ
มันก็ไม่นานพี่บี
สำหรับผมรู้สึกมันนานมาก
อ่ะเพราะเราคนทำงานมาตลอดตั้งแต่เรียนนะเนาะ
ช่วงนั้นเนี่ยแม่เพิ่งเพิ่งเลิกที่จะขายของแล้วก็เลิกไปเป็นแม่ครัวคือเขาจ้างแม่ไปเป็นแม่ครัวเลยแล้วแม่ล้มทีนี้แม่ต้องมาอยู่บ้านผมรู้สึกว่ามันอยากจะทำอะไรให้ให้เขาภูมิใจเพราะเขาก็ป่วยไงเขาเจ็บขาแนวหน้าเนี่ยเขาโทรมาแม่รับสายกำลังข้ามคลองไปกำลังไอ้นี่อยู่มันว่างจัดถึงขนาดไปขุดดินเล่นน่ะ
อ๋อ คนบ้าอะไรว่าไม่คนนี้เล่น
นี่จริงๆไอ้ช่วงไอ้ไอ้โซเชียลอะไรนะ
อ่า social distancing
เออที่ไปดูที่บ้านได้เลยนะนี่ปลูกพริกปลูกโหระพา
อ๋อคือพืชผักสวนครัวลงครบแล้ว
รู้ครบเลยผักบุ้งนี่โตกินได้เลย
เอาละ เออ
โทรศัพท์เข้ามาแม่ก็ตะโกนบี้แนวหน้าโทรมาเขาให้ผมไปเป็นทหารเหรอแนวหน้า
อ่า เหล่านี้น่าโดนทุบมากเลยนะ
แม่บอกชิวเดนเปรต
<laughs>
เอ่อพอแนวหน้าเนี่ยเขาติดต่อเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าโอเคผ่านได้งานแน่นอนเราแบบโห
อ่า
มันสุดยอดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยแบบ
วิ่งอีกไหมวิ่งอีกไหม
วิ่งดิ นี่วิ่งในท้องร่องเลยอ่ะคือโด่ดแล้วจริงนะมันสะใจจริง
วิ่งเก ง อ่า อ่าอ่า
ในตอนนั้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะไปไอ้บริษัทไอ้นั่นน่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่จังหวะที่ว่างพอฟุตบอลโลกเนี่ยมันจบเดือนกรกฎาคมนั่นน่ะเดือนนั้นมันว่างเดือนหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าพอแนวหน้าเนี่ยเขาติดต่อเข้ามาแล้วพอวางไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอีเจ๊หมิงโทรมา
พี่ลีหมิงนะ
อ่าพี่ลินจีรบูลตระกูลพานิชกิจฮัลโหลอันนี้ ดี เอส ไอ พูดนะเฮ้ยเราเชี่ย
อะไรว่า ดี เอส ไอ คืออะไรรู้จักแต่ เอ็น บี เอ
มันแปลว่าอะไรวะ ดี เอส ไอ เฮ้ยมึงทำงานยังเนี่ยยังยังเลยพี่
รู้ รู้จักกันมาก่อนไหม
คือรู้จักตอนที่ผมมาไปอยู่สยามรัฐ
อ๋อ
แล้วแกอ่ะ แกเป็นมือปืนรับจ้าง
เขียนคอลัมน์เขียนอะไรว่าไปสัมพงสัมภาษณ์
เขียนคอลัมน์แต่ผมไม่รู้ชื่อนามปากกาบิ๊กแมน
บิ๊กแมน
บิ๊กแมนจริงๆแล้วควิกแมน
อ๋
เอ แกก็บอกเออเนี่ยเฮ้ยช่วงที่รอเนี่ยพี่มีงานไปเขียนข่าวให้พี่หน่อยได้ไหม
อ๋อ
โอ้ได้เลยครับพี่โอ้ผมชอบเลยอ่ะเออมาเลย
มาเลยพี่เออกำลังว่างเลย
เจ็ดวันที่ฟาร์มจระเข้
มันมีอะไรพี่
มวยไทยนานาชาติเจ็ดวัน
อ๋อ โอเคเขาไปจัดที่นั่น
เอาไปเลยคนละสามร้อยบอกโอ้สามร้อยปีสี่หนึ่งนะเว้ยเมื่อก่อนเนี่ยเงินเดือนเนี่ยหกพันเองนะครับต่อเดือนเอาวันนี้เลยไหมครับ
เดี๋ยวก่อนเขายังไม่ต่อย
ใจเย็นพอจบฟาร์มจระเข้ปุ๊บแนวหน้าเรียกตัวมันเหมือนกับเวลามันได้จริงๆนะดำมัน
โอ้โห คือจังหวะชีวิตคนนะพี่บีนะ
ปักปักปักมากพอได้ทำงานที่แนวหน้าปุ๊บจะผ่านหรือไม่ผ่านก็คือพิสูจน์ฝีมือในเอเชียนเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยทัวร์นาเมนต์กีฬาอย่างเงี้ยระดับทวีปมันใหญ่มากนะคือไม่รุ่งก็ร่วงเลยนะปีนั้นนี่เป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะ
ใหญ่มาก ใช่
อ่ะทีนี้พอมาถึงตรงเนี้ยพี่บีแหลมสิงห์ก็เป็นสื่อน้ำดีจนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
กี่ปีแล้วพี่
สี่หนึ่งถึงปีนี้ยี่สิบสองปี
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อที่โอ้โหเราติดตามมันมาอย่างยาวนานเกินยี่สิบปี อื้อหือบอกเลยว่าประสบการณ์การทำงานโชคโชนจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้ไอ้หนุ่มวัยซิ่งบีแหลมสิงห์ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพี่บีถึงได้คร่ำวอดในวงการสื่อกีฬามาอย่างยาวนานส่วนใครที่รอการเผาเมาส์มอยพี่สมชายสายลมเจ๊หลี่หมิงแห่งนินทากีฬาโลกห้ามพลาดเทปหน้านะจ๊ะรับรองว่าเกรียมแบบกำลังดีเลยล่ะวันศุกร์เจอกันที่นี่เวลาเดิมจ้ากับคุยฝังมุกทางแฟนเพจลูกหนังฝังมุกเจอกันจ้า